สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้ว วันนี้หายป่วยแล้ว <laughs> ดีใจมากที่หายป่วย อ่าก็วันนี้จะมาประชาสัมพันธ์เรื่องใหม่นะคะ ก็คือติดกับ เนาะ อันนี้คือพอดีว่า ประกาศไปแล้วค่ะว่าเปิดจองเล่มนะคะ ตั้งแต่วันที่ สามสิบเอ็ด มิถุนาจนถึง สามสิบ เอ้ยโทษค่ะ สามสิบ มิถุนาจนถึง สามสิบ กรกฎาคมนะคะ ตอนนี้ก็เปิดจองแล้วนะ ในราคาเล่มละ สามร้อยเก้าสิบ บาทนะคะ อันนี้ก็จะเป็นปกปั๊มนูนนะคะ หน้าปกสีสันสดใสอย่างที่เห็นเนาะนะคะ แล้วก็มีทั้งหมดเนี่ยจำนวนคำนะคะ จินก็จะประมาณนะ จินว่าน่าจะมีประมาณแน่ๆแหละ แปดหมื่น แปดหมื่น คำมีมีแน่ๆนะคะ จำนวนหน้าก็จะอยู่ที่ประมาณ สามร้อยแปดสิบถึงสี่ร้อย หน้านะคะ ในเรื่องของรูปเล่มนะนะคะ ก็ตอนนี้เปิดให้จองแล้ว ใครที่อยากจองนะคะ ก็สามารถทักเข้ามาได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นช่องทาง Line โอ เอ นะคะ แฟนเพจกระต่ายเงาจันทร์นะคะ ก็สามารถทักกันเข้ามาได้หรือว่าทางช่องทาง TikTok นะคะ ก็จะทยอยตอบนะคะ หรือว่าใครที่ มีร้านพีที่รู้จักเนาะ ก็สามารถที่จะสั่งจองกับเขาได้นะคะ เพราะก็มีหลายร้านเหมือนกันเป็นสิบร้านเลยนะคะ ที่ที่เปิดรับพีเรื่องนี้ด้วยนะคะ ติดกับของกระต่ายเงาจันทร์นะจ๊ะ ยังไงก็ฝากด้วยเนาะนะคะ แล้วเสร็จจริงๆรูปเล่มน่าจะส่งได้ประมาณ จินจะพยายามให้อยู่ในเดือนสิงหา อาจจะช่วงปลายปลายสิงหานะคะ พอดีมันติดตรงที่จินป่วย ประมาณอาทิตย์หนึ่งที่ผ่านมา ต้นฉบับมันเลยก็ช้าเป็นนิดนึง นะคะ แต่ตอนนี้เริ่มดีขึ้น แต่เสียงก็ยังมาไม่หมดนะ อันนี้ก็ต้องตะเบงพอสมควรนะคะ ก็ อาจจะมีเหลือบๆไปประมาณ กันยานิดๆ แต่จะพยายามส่งให้ได้ภายในสิงหา พยายามปลายสิงหานะคะ ส่วน อีบุ๊ก เดือนหน้าน่าจะได้อ่านกันนะคะ สำหรับติดกับตอนนี้ไปได้ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วนะคะ แต่ยังไม่ได้พิสูจน์อักษรนะ เดี๋ยวรอขอพิสูจน์อักษรขอ rewrite edit กันอีกสักนิดนึงนะคะ ก็อยากให้อ่านกันแบบสนุกสนุกนะ เพลินๆอะไรเงี้ยนะคะ อย่างที่บอกค่ะเรื่องนี้เบาสมองไม่เครียดนะคะ ยังไงก็ฝากด้วยสำหรับรูปเล่มติดกับนะคะ เปิดจองแล้วใครสนใจรีบทักมานะจ๊ะ ไปแล้วค่ะ สำหรับวันนี้ขอบคุณมากนะคะ บ๊ายบาย